สกู๊ปพิเศษบนเส้นทางแห่งความไว้วางใจในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเวชพงศ์โอสถ สกู๊ปที่ สาม เยือนโรงงานน้ำมันตรากุ้งคู่ต้าตงหยา จากปรัชญาความซื่อสัตย์และความจริงใจของเวชพงศ์โอสถ ที่มีต่อพันธมิตรคู่ค้าและลูกค้าเป็นที่มาของความไว้วางใจ สกู๊ปพิเศษบนเส้นทางแห่งความไว้วางใจในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเวชพงศ์โอสถในวันนี้ บินสู่ประเทศสิงคโปร์เยือนโรงงานน้ำมันตรากุ้งคู่ต้าตงหยา โดยบริษัทต้าตงหยาจำกัดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สามัญประจำบ้านของสิงคโปร์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกมายาวนาน เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ในฐานะพันธมิตรคู่ค้ากับเวชพงศ์โอสถ ที่มั่นคงและยั่งยืนมากว่า สามสิบ ปี ร่วมติดตามได้จากสกู๊ปค่ะ
สิงคโปร์ถือเป็นศูนย์กลางทางการเงิน เทคโนโลยีและการค้า ที่ไม่ใช่แค่ในระดับอาเซียนเท่านั้น แต่ไปไกลถึงระดับโลกค่ะ ทริปนี้เวชพงศ์โอสถพาหมวยมาถึงสิงคโปร์เพราะอยากให้คนไทยได้รู้ว่าที่สิงคโปร์ยังเป็นแหล่งผลิตน้ำมันสมุนไพรจีน ซึ่งถือเป็นยาประจำบ้านของชาวสิงคโปร์ที่มีชื่อเสียงมายาวนาน และส่งออกไปทั่วโลกค่ะ ต้า ตงหยาเป็นธุรกิจครอบครัว เริ่มต้นจากผู้ก่อตั้งบริษัทมิสเตอร์หยางหลิวเจียง ท่านเป็นชาวจีน และยังเป็นแพทย์แผนจีนด้วย ได้ผลิตน้ำมันสมุนไพรสูตรลับของตระกูล เพื่อใช้กันเองในครอบครัว จนสรรพคุณของน้ำมันสมุนไพรนี้ มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับความไว้วางใจจากชาวสิงคโปร์มามากกว่า เจ็ดสิบ ปี อยากรู้แล้วค่ะว่าเพราะอะไรบริษัทผลิตน้ำมันสมุนไพรชั้นนำของสิงคโปร์ถึงเลือกเวชพงศ์โอสถเป็นคู่ค้ามายาวนานกว่า สามสิบ ปี
ความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทเรากับเวชพงศ์โอสถยาวนานมาก เวชพงศ์โอสถช่วยบริษัทของเราในการจดทะเบียนน้ำมันสมุนไพรเข้าสู่ตลาดประเทศไทย ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดก็น่าประทับใจมากจริงๆ เราเป็นพันธมิตร เราไม่ใช่คู่แข่ง คำพูดนี้ทำให้ฉันประทับใจมาก พันธมิตรจะช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกัน คู่แข่งไม่ ฉันจึงคิดว่าเราต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา และเราหวังเช่นกันว่าเราจะมีความสัมพันธ์อันแข็งแกร่งแบบนี้ไปอีก สามสิบ ปี
ต้า ตงหยาเป็นธุรกิจครอบครัว เช่นเดียวกับเวชพงศ์โอสถ โดยมีความตั้งใจเดียวกัน คือต้องการให้ผู้คนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคตลอดมา